สวัสดีครับชาวชิบาเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War of the Vision Final Fantasy นะครับวันนี้ก็ตามสัญญานะครับ Ifrit แบบ Hard นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับทีมที่ใช้วันนี้จะเป็นอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลยฮะวันนี้ฮะ โอเคแล้วก็วันนี้ก็แจก shard ของ กาเซล่ามาแล้วเนาะก็คือ confirm แล้วแหละว่าอาทิตย์หน้ากาเซล่ามาแน่ๆไม่มีอะไรผิดพลาดหรอกฮะ <laughs> ก็รอดูกันเลยดีกว่าเป็นยังไงนะฮะเรามาดู achievement กันก่อนนะครับว่า โอเคห้ามมีคนตายนะครับแล้วก็ ห้ามยืมเพื่อนนะครับฆ่าศัตรู3ตัวนะครับแล้วก็ ทำทุกอย่างพร้อมๆกันนะครับทีนี้ผมเอาทีมนี้มาฮะ ผมไม่รู้ว่าจะรอดไหมเนี่ยเพราะว่าจริงๆแล้วผมควรจะใส่อายากะมาหน่อยนึงเพื่อกันไม่ให้เวลามีคนตายเนาะจะได้ชุบได้ผมเปลี่ยนสักหน่อยละกันผมเอา คิวเฟ่ออกแล้วกันครับจริงๆจริงๆผมก็อยากดาวอิลิด้าออกนะแต่ว่า เอาคิวเฟ่ออกแล้วกันครับ <laughs> อายากะนะครับ ลองดูครับลองดู ดูว่าจะเป็นยังไงนะ โอเคก็ อันนี้ก็ประมาณนี้แล้วก็เดี๋ยวสลับโกเลมจากอิลิด้าไปหน่อยแล้วกันครับ แล้วก็เอาลามูนะครับที่เลเวลน้อยกว่าครับให้อิลิด้าเป็นตัวเวทรองนะครับเพราะว่าเราคาดหวังว่าจะให้ damage มันมาจาก การฆ่า3ตัวนะครับมันมาจากเมดิน่าหรือไม่ก็ออรันดูนะครับเดี๋ยวเรามาดูกัน นี่นะครับก็คือรอบนี้เอาแค่3ตัวนะครับไม่ได้เอา4นะครับโอเค งั้นเดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าเป็นยังไงตัวผมเองก็ยังไม่ได้ลองเล่นเลยครับเพราะว่าเล่นแค่อันธรรมดาแล้วก็อันธรรมดาไม่ยากเท่าไหร่เดี๋ยวดูซิว่าจะรอดไปได้ไหม <laughs> อยากรู้เหมือนกันฮะ ไหนดูก่อนเลย
Oh, well, so you really intend to fight?
เดี๋ยว เราจะเดินทำไมแล้วเนี่ย ดูแมปก่อนครับ เราก็คาดหวังว่าจะฆ่าหมา3ตัวนี้แหละฮะอ๋อเมดิน่านี่อาจจะยากหน่อยนะเพราะว่ามันเป็นธาตุไฟนะครับ ไม่เป็นไรถ้าเรามีอิลิด้าอยู่ก็อาจจะพอได้อยู่ก็ได้โอเค อ่ะ ability เรามีอะไรใช้ไหมไม่มี โอเคเราก็รอก่อนก็ได้ครับ
I'm not sure I can be of much use,
อันนี้เราก็
but I will do my best.
ไม่อ๋อผมเล่นเป็นบนข่าวไอ้โอเคอันนี้ก็ไม่เป็นไรรอครับ อันนี้ใช้ Revitalize เลยครับ จริงๆผมมองว่าไม่น่ายากมากนะจริงๆพออีฟรี ก็รอไปก่อน
This battle shall be ours.
เร่งเลยครับ
Thank you. Not bad.
อ๋อ เปิดเอฟเฟกต์หน่อยดีกว่าเนาะจะได้ดูสนุกเอ๊ะก็เปิดอยู่นี่นะ เอ๊ะเปิดจริงไหมเนี่ย เดี๋ยวนะ อ๋อ เมื่อกี้มันไม่ใช่เลขนี่ เมื่อกี้มันเป็น skill หาร CT เนาะ โอเค ก็ตลกดี <laughs> เดี๋ยวดูซิว่าอีลีด้าจะฆ่าได้ไหมนะครับ ให้มันเดินเข้ามาอยู่ด้วยกันหน่อย เอาแต่ผมเล็งหมามากกว่านะ เอาจริงๆอ่ะเนี่ยอย่าลด attack ใส่ออรันดูผมก็พอ ขึ้นมาเลย เฮ้ย ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร น่าคิดว่าได้อยู่ครับ เมดิน่าก่อนก็ได้ครับ เดี๋ยวใช้พลูมเลย โอ้ไม่ตาย เดี๋ยวเดินดีๆสิ ไปยืนดีๆ <laughs> นี่ อ๋อ ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ตรงนี้สิอันนี้ หาที่เล็งครับ ไม่ได้ ตรงนี้ก็ไม่ได้ นี่ เอาใหม่ โอเค ไม่โดนด้วย รอก่อนก็ได้ครับ เอาลันดูเนี่ยฮะ เฮ้ย โดนตัวเองอีก นี่ครับ เรียบร้อย <laughs> หานาน แล้วแต่ผมว่าตอนที่ผมเล่น อีฟิตเมื่อวานอันตัวง่ายครับ ตัวอันง่าย อันเลเวล60อะเนาะ มันไม่ยากเลยนะ ผมถือว่ามันง่ายมาก อันนี้ผมก็คิดว่าไม่น่าจะยากเท่าไหร่ เดี๋ยวอันนี้ นี่เรา auto โชว์เลยฮะ <laughs> ดูซิว่าเป็นยังไง มันต้องอันนี้สิ ถึงจะเรียกว่าเร่ง CT เนาะ ผม up level ไปด้วยนะครับ อันนี้ ไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะ น่าอยู่แถวๆเลเวล9มั้ง แต่ก็มันก็น่าจะช่วยได้เยอะเลยฮะ นี่เนี่ยHoly Bravery นี่ผมปิดเฉพาะใน PVP นะครับ ใน PVE ผมเปิดไว้หมดเลย เพราะว่าผมคิดว่ามันมีประโยชน์นะครับ จริงๆ เมดิน่านี่ไม่น่ามาเท่าไหร่นะ เพราะแพ้ธาตุเนาะ ลืมไป แต่ก็ไม่เป็นไรครับ จริงๆก็เล่นได้แหละ ใช้ออรันดูก็ได้ครับ เมดิน่าก็ได้ จริงๆเชื่อว่าเมื่อกี้ถ้าเป็น
Seems I can fight an eye.
คิวเฟ่ก็ใช้บัสเตอร์ได้เหมือนกันนะครับ ก็ใครมีตัวไหนก็ลองปรับมาใช้ดูนะครับ ผมคิดว่ามันไม่น่าจะยากเท่าไหร่นะครับ แล้วก็พอเป็นเมดิน่ามันก็ฆ่าไม่ตายเพราะว่าภูมิมันแพ้ทางอะเนาะธาตุน้ำแข็งมันแพ้ธาตุไฟ แต่ก็โอเคแหละแต่ถ้าใช้ใส่บอมก็ตายอยู่นะก็แล้วแต่เลือกแล้วกัน
I know your angle.
นี่เนี่ย ง่ายครับ <laughs> ไม่ยากครับ อีฟีดไม่ยากครับ เนี่ยครับ ก็ auto ได้แหละครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะครับ สำหรับใครที่ผมมองว่าตัวเนี้ยเทียบกับก่อนหน้านี้ Iron Giant กับ Chocolate Fan ผมว่าตัวนี้ง่ายสุดนะเท่าที่เล่นมานะครับไม่รู้ว่าเพราะว่าทีมเวทผมแข็งกว่าแต่ก่อนหรือเปล่าหรือว่าตำแหน่งการยืนของ monster มันง่ายกว่าหรือเปล่าไม่รู้เพราะว่าทำ achievement เนี่ยรู้สึกว่าง่ายมากๆเลยนะครับอันเมื่อกี้นะก็คือแบบถ้าเป็นอันอื่นเนี่ยผมจำได้เลยคลิปก่อนหน้านี้ที่ผมเคยทำอะเนาะมันแบบกว่าจะได้มันไม่ง่ายเลยอะกว่าจะแบบ <laughs> กว่าจะให้แบบได้ค่า3ตัว4ตัวพร้อมๆกันนี่โหจัดกันเหนื่อยมากๆเลยเนาะก่อนหน้านี้นะครับ อันนี้ครับจบแล้วฮะ สำหรับ Ifrit นี่ก็ถ้า auto ได้แบบนี้ก็ผมก็ฟาร์ม auto แบบนี้ครับสบายๆไม่ยากเท่าไหร่โอเคครับ <laughs> สั้นกว่าที่คิดเยอะเลยอะ6 นาทีจบแล้ว <laughs> เนี่ยครับครั้ง first time จริงๆนะยังไม่เคยเล่นเลยเพิ่งเข้ามาครั้งแรกจริงๆครับ ก็ดีครับได้หินน้ำแข็งด้วยไม่รู้ทำไม ค่า Ifrit ธาตุไฟทำไมถึงได้หินน้ำแข็งก็ไม่รู้ด้วยผมยังไม่ได้เริ่มฟาร์มเลยเพิ่งมี recipe แค่11 อันนั่นแหละ ทำไมก็ไม่รู้ด้วย <laughs> ประหลาดจะมันเลย เนี่ยครับ ก็จากที่พูดคุยไปเมื่อวานก็ได้เห็นทุกคนมาตอบโต้มาคุยกันก็รู้สึกว่าโอเคเนาะทุกคนก็ ตั้งใจเล่นไปด้วยกันกันนะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกนะไม่ต้องไล่ตาม unit หรอกครับเหนื่อยเปล่าๆนะครับบางทีก็นิดนึงฮะ ผมก็พูดไปแหละเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวพอกาเทล่ามาจั่วไม่ได้เดี๋ยวผมก็ทำใจไม่ได้อีกไม่รู้เหมือนกันโอเคคลิปนี้ก็ในเมื่อ Ifrit มันไม่ได้ยากอะไรขนาดนั้นก็คลิปนี้ก็เลยออกมาสั้นๆนิดนึงแล้วกันนะครับเอ๊ะ อ้าวผม <laughs> ลืมกดรับ daily เมื่อวาน <laughs> ทำเสร็จหมดแล้วล่ะครับลืมกดรับ daily ตรงนี้เมื่อวาน <laughs> เมื่อวานลืมกดรับ daily เฉยเลยแล้วก็ตรงนี้นะครับก็ของ Ifrit เนาะก็อย่าลืมไปเคลียร์กันให้เรียบร้อยนะครับ ก็ให้ลงอย่างละ5ทีนะครับ5ที5ทีมันติยังไม่ได้ลงเลยครับเดี๋ยวไปลองทีหลัง ไม่น่ามีปัญหาอะไรครับโอเคก็เอาเป็นว่า ไม่ยากเท่าไหร่นะครับไม่ยากเท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมซื้อของรายวันอะไรทั้งหลายแหล่ของ ในช็อป Anniversary ด้วยนะครับ ได้เงินวันนี้เขาแจกเงินมาเนาะดีดีดี อันนี้ก็อย่าลืมซื้อนะครับ แล้วก็อันนี้ด้วย พวกนี้นี่ถามว่าจริงๆคุ้มไหมก็ถ้าใครขาดจริงๆซื้อก็ได้นะครับมันไม่ได้แพงมากนะครับแต่ก็ บางทีก่อนที่จะซื้อของพวกที่ใช้เงินเพศนะครับเราแอบไปดูในช็อปสักนิดนึงก็ได้ครับว่าถ้าไหนๆจะเติมตังค์แล้วนะครับดูว่ามันมีอันนี้มันได้อะไร5เดี๋ยวผมซื้ออันนี้ดีกว่า เนี่ยครับถ้ามันมีอันไหนที่มันถูกๆครับมันก็ไปซื้ออันนั้นแทนก็ได้ครับลองดูกันนะบางทีมันชอบมีของถูกโผล่มาแต่รอบนี้เหมือนไม่มีนะครับ โอเคก็ไม่เป็นไรไม่มีก็ดีแล้วไม่เสียตังค์ <laughs> โอเคโอเคงั้นวันนี้ก็คลิปสั้นๆเนาะกลายเป็นว่า ตี EP ผมกะว่าจะนานนะทุกที ตีบอสทีไรนี่แบบไม่จบง่ายสักทีเลยฮะก็กลายเป็นว่ากว่าจะได้ตีบอสกว่าจะอะไรก็จบ20นาทีทุกรอบครับคลิปที่มีการตีบอสด่านยากแต่กลายเป็นว่ารอบนี้ Ifrit เอาง่ายง่ายง่ายกว่าที่คิดเยอะเลยฮะ โอเคครับก็วันนี้เดี๋ยวจั่วฟรีเหมือนเดิมนะครับก็ใครได้อะไรก็มาอวดกันบ้างได้นะครับขอให้โชคดีทุกคนเด้อ เพจหมดเกลี้ยงเลยตอนนี้ครับ <laughs> สมุดเงินมาเงินก็เงิน เราบอกตลอดว่าของพวกนี้อยู่ที่ใจว่า สีอะไรก็ไม่เกี่ยงใช่ไหม <laughs> นี่แหละเนี่ยเดี๋ยวได้เฟนเลีย <laughs> ขี้โม้ตลอดเลยผม <laughs> นี่ ดูกันดีกว่าครับ ยังไม่รอบนี้ของฟรียังไม่ได้วันที่เพิ่งวันที่2อะเนาะอย่าเพิ่งไปอะไรกับมันแต่ว่าก็ยังไม่ได้ UR เลย ไม่ได้จริงด้วยเฮ้ยได้ใบใหม่ ก็โอเคได้ใบใหม่คือโอเคหมดอะ <laughs> ได้ใบใหม่ บวกโจมตีธาตุลมนะครับแต่ว่ารูปการ์ดน่ารักดีอะผมว่าใบนี้ <laughs> ทำอะไรกันก็ไม่รู้อ๋อเล่นตัวเฟรตเหรอ <laughs> โอเคครับโอเคครับก็วันนี้ก็ จบคลิปอย่างรวดเร็วแต่เพียงเท่านี้นะครับก็ใครที่เล่น Ifrit ก็ลองดูนะครับผมว่ามันไม่ยากเท่าไหร่นะครับมันไม่ยากเท่าไหร่ ไม่ยากเท่าไหร่ สู้ๆนะครับ อ๋อแล้วก็เมื่อวานที่ผมบอกว่าไม่หา step ไม่เจอใช่ไหม ใช่อันนี้แหละมั้ง อันนี้แหละมั้ง5 step ที่ได้เฟนเลียนะครับใครไหวใครอยากเอาก็เอานะครับ ส่วนอันนี้ก็2 step นะครับผมจั่ว step แรกไปแล้วก็ไม่จั่วแล้วนะครับ โอเคโอเค ก็ยังอันนี้ก็ยังอยู่นะ ใช่ไหม7อันนี้คือ step 7 UR ใช่ไหม ใครอยากได้ UR เยอะๆ <laughs> จ่ายอันนี้ก็ถามว่าคุ้มไหมจริงก็น่าจะคุ้มนะครับน่าจะคุ้มนะโอเคมันได้เยอะดีอ่ะ <laughs> โอเคโอเคผมก็จบคลิปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันครับสวัสดีครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายครับสวัสดีครับ